พูดถึงการแต่งตัวในเกม Free Fire นะครับ คือช่วงนี้เนี่ยไม่ว่าจะไปไหนก็จะเห็นแต่แบบว่าแต่งชุดสักทองหมวก F คือเข้าไปเจอใน map นี่รู้เลยว่าไอคนนี้จะมาอัดไฮลงไฮไลท์ไฮไลท์อะไรครับ เจอกูจะยิงให้ตัวพุน คือต้องบอกเลยว่าชุด Free Fire เนี่ยเขามีเป็นหลายร้อยชุดนะครับนี่เดี๋ยวผมจะเปิดชุดของผมให้ดูนะ เนี่ยหกร้อยกว่าชุดคนอื่นก็น่าจะมีนะครับ แต่ทำไมอะทำไมต้องแต่งแบบใส่หมวกแก๊ปหมวก F แล้วก็ชุดสักทองนะครับ มันน่าเบื่อเพราะมันใส่กันเยอะเกินนะครับผมคือผมก็ไม่มีหรอกนะหมวก F อะแต่คือผมเคยมีรหัสที่มันมีหมวก F ไงคือมันบ่อยเกินนะครับ เดี๋ยวจะบอกว่าก็มันของ rare ไงพี่ก็ใช่ไงครับติดขั้นสูงมันก็ของ rare สิครับเออถ้ามันไม่ใช่สิทธิ์ขั้นสูงก็ว่าไปย่างเออไอ้เหี้ยอะไรเนี่ยชุดใหม่เปิดผนึกดาบต้องคำสาปเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเท่ก็หมวก F อีกอะครับดูดิเฮ้ยมันเป็นไปได้ยังไง เฮ้ยหมวก F เวอร์ชันสองบอกลาหมวก F อันเก่ากากากกังกังไปได้แล้วถึงเวลาที่ต้องเปลี่ยนมั้งแล้วไม่ใช่ใส่แต่แบบเดิมๆซ้ำกัน สองสาม ปีนะครับแม่งน่าเบื่อเดี๋ยวผมจะสุ่มเลยละกันชุดใหม่นะครับคือหมวกเหมือนหมวก F เลยแต่ว่ามันจะมีแบบผมทรงปัดเป๋ครับอืม แสกกลางโดนเทปัดเป๋จะเหลืออะไรโอเคเดี๋ยวผมจะสุ่มเลยแล้วก็มีคาตานะใหม่ด้วยนะครับผมคาตานะมาลูเลเซอร์นะครับสุ่มไปสองร้อยเจ็ดสิบเก้าเพชรกดไลค์ subscribe ด้วยครับไอ้เหี้ยแม่งโคตรลีลาหุยผมได้ skin รถมาดิ เดี๋ยวผมจะสุ่มจนโอ้โห skin รถออกโคตรง่ายครับ เดี๋ยวผมจะสุ่มจนกว่าจะได้เลยอุ้ยได้คาตานะเฮียออกโคตรง่ายมาครับผมเดี๋ยวผมจะเอาหมวกหมวก V สอง นะครับอะไรวะเนี่ย feature time เฮ้ยมันลดราคาครับทุกคนแค่ร้อยสามสิบเพชรเฮ้ยโอ้แต่ออกยากนะแต่คือถ้าได้มานิดบอกเลยบอกลาหมวก F กากากกังๆไปได้แล้วแม่งน่าเบื่อจริงนะครับ โอเคเอ้ยโอ้โหคาตานะออกโคตรบ่อยอะหมวก F เอ้ยไม่ใช่หมวก F นะครับหมวกใหม่ ถ้าใครเรียกหมวก F พี่จะตบปากเอ้ยได้แล้วดูดิมันเป็นเพราะทุกคนกดไลค์นะครับเดี๋ยวขอแต่งตัวเลยละกันบทชีตูดแม่มันจะนักหน้าฟ้ายังมีเมตตาเลือแค่ลมให้ใจ เฮ้ยอันนี้หมวกแม่งเท่จริงนะครับเออคือพูดตรงๆแบบไม่ปั่นนะคือมันเหมือนหมวก F เลยนะครับแค่มันมีทรงผมปัดเป๋เข้ามานะครับเพราะว่าถ้ามันแค่เปลี่ยนสีเนี่ยเดี๋ยวจะโดนดราม่าว่าย้อมสีมาอีกนะครับอันนี้แม่งก็ย้อมแหละแค่เพิ่มผมเดี๋ยวเราจะใส่กันเลยละกันเฮียโคตรหล่อครับบอกลาหมวก F กากากกังๆไปแล้วแหละเก่าเกินเดี๋ยวผมจะลองใส่กล้ามท้องที่เขาฮิตจริงๆก็ไม่ค่อยอยากใส่หรอกครับกล้ามท้องน่ะมันจะไปซ้ำกับคนอื่น แต่ก็หล่อเหมือนกันนะเนี่ยอุ้ยโคตรเท่เฮ้ยเท่จริงโอเคเดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยฝากกดไลค์ subscribe ด้วยนะครับทุกคนออกง่ายนะครับไปสุ่มเอ้ยเดี๋ยวดูคาตานะใหม่ก่อนคาตานะใหม่แม่งก็เอาเรื่องนะเอาเรื่องกระเบื้องแตกเลยอะเอ้ยสวยจริงเฮ้ยโคตรเฟี้ยว ใส่กับกางเกงปีกนกนี่น่าจะเฟี้ยวจ้าดโอเคเดี๋ยวเราลองเอาไปเล่นกันเลยว่าทุกคนมันจะกลัวความโหดของชุดใหม่ของผมหรือเปล่าเอาละครับคุณผู้ชมนะฮะมาดูความเท่ของมันนะครับผมเอ้ยแต่ผมไม่ค่อยชอบหรอกหมวกเนี้ยผมแบบให้ผู้บริโภคดูไงคือมันเป็นหมวก F ชัดๆเลยนะครับผมแค่เขาเอามาย้อมสีนะแต่สีนี้บอกเลยว่าสวยมากนะครับแต่ว่าเขากลัวโดนดราม่าไงว่าเอามาย้อมสีนะฮะเขาเลยเพิ่มแบบว่าเขาเรียกอะไรเพิ่มทรงผมแม่งเลยนะฮะนี่นี่ นี่ นี่ล่วงไปดิล่วงไปดิล่วงไปดิกูซ้ำก่อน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 มายิงหัวก็ได้ไกลจัดไกลจัดมาดิครับมาดิ มาดิมาดิมาดิเอ้ยเอ้ยเชี่ยนี่เดี๋ยวเดี๋ยวโดนกูโอ้ยมาดิครับผมออกมา ออกมาชุบเลย โอเคครับผมชุบเลยชุบชุบดื้อๆไอ้
Nope.
ยิงกูโคตรเจ็บโอ้ยเดี๋ยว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 เชี่ยยิงผมโคตรเจ็บ ยิงผมโคตรเจ็บอะครับ เดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนนี่ อ้า อ้า อย่าทำกูไอ้
Nope.
อย่าหาเรื่องอย่าหาเรื่องอย่าหาเรื่อง อย่าหาเรื่อง อยู่ไหนวะนี่ นี่ไงยิงหัวไปดิซาดความเท่ของหมวกใหม่ครับ <laughs> อยู่แล้ว คือ จี เอ็ม ฉลาดมากนะครับผมกลัวแบบอ๋อเดี๋ยวโดนดราม่าบอกเฮ้ยสิทธิ์ขั้นสูงเอามาย้อมสีได้ไงเพิ่มผมแม่งเลย <laughs> ฉลาดเกิน จี เอ็ม แม่งก็รู้นะครับว่าคนชอบหมวก F เยอะอ่ะเขาเลยทำหมวกนี้มาไม่ใช่ทำดิคือก๊อปมาเลยครับก๊อปของเก่ามาดูดเปลี่ยนสีนะฮะเพิ่มลวดลายให้มันโคตรเฟี้ยวเพิ่มทรงผมเข้าไปปัดเป๋ยังโดนเทนะครับผมแสกกลางจะเหลืออะไรเฮ้ยแสกกลางยังโดนเทปัดเป๋จะเหลืออะไร มาครับคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะไปจัดให้ดูนะฮะโอ้โหเชี่ยเฮ้ยยิงได้ไงวะ ซาดเกินไปหรือเปล่า เฮ้ยมันยิงได้ไงอะครับ โอ้ยโอ้ยเชี่ยเดี๋ยวโดนข้าง อ๋อ ฮึบ ไอ้เหี้ยเอ้ยไม่ได้เล่นมาหลายวัน เมาส์ก็ค้างเมาส์กูค้างหรอก เมาส์กูค้างหรอกเมาส์กูค้างหรอกกูไม่ได้เล่นมาหลายวันเมาส์กูค้างหรอกเหลืออีกกี่ตัวเหลืออีกสองตัวนะครับผมเดี๋ยวผมจัดเองวะเพื่อนผมแม่งไม่ค่อยเอาอ้าวเลยอะเฮ้ยมีตัวมาข้างผมครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวนี่โดนเดี๋ยวนี่โดนนะ ปาดอุ้ยโดนแล้วเจ็บแล้ว โอ้ยเดี๋ยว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 เออมาเด้มาเด้มาเด้ มาเด้ยิงยังเจ็บยิงยังเจ็บ อืมยิงยังเจ็บยิงยังเจ็บเจ็บนะหน้าเจ็บนะหน้า โอ้โหเพื่อนก็โหดเกินนะครับผมนี่ตังไอวอลเล่นไปเลย เท่จริงทรงผมทรงหมวกโคตรเท่มันคือหมวกทรงใหม่ที่โคตรเท่นะครับแต่ผมก็ไม่ค่อยชอบหรอกไอ้หมวกแบบเนี้ย ใครจะไปชอบวะ ถามจริงผมไม่ค่อยชอบหรอก คนอื่นอาจจะชอบนะครับแต่ไม่ใช่สำหรับผมว่ะ นี่ไงล่ะกูช่วยมึงด้วย เฮ้ย เชี่ย เฮ้ยแล้วทำไมมันค้างจังอะ เฮ้ยทำไมผมโคตรค้างเลยครับคุณผู้ชม โอเคครับเดี๋ยวผมเข้าไปหน่วยเอง เฮ้ย ผมยิงไม่ค่อยโดนเลยอะ เฮ้ยเฮ้ยทำไมคนกระตุกเลยอะตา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 นี่เออเกิน ผมต้องบอกเลยว่าตาเมื่อกี้เนี่ยมันเห็นผมใส่หมวกเท่นะครับมันเลยทำให้ทีมผมแหลกนะฮะแหลกแหลกจนจุกอะครับผม แหลกจนจุกอะครับผมไอ้สามมันเด้ เออสวยอืมต้องงั้นดีวะ มึงอย่าวิ่งอย่างนั้นมึงตายเลยนะมึงวิ่งอย่างนั้นอะอ่านี่ไม่เชื่ออีกนี่ไม่เชื่ออีกตายนั่นน่ะ เฮ้ยไม่ตายว่ะเฮ้ยมันเป็นไปได้ยังไงวะไม่ใช่ผมวิ่งตามแล้วผมตายนะ เฮ้ยเป็นไปได้ยังไงวะมันรอดอะไปแล้วมันรอดอะครับทุกคนเฮ้ยมันมีตัวชุบ นี่ไงล่ะนี่ไงล่ะเจอกอซ่าเจอกอซ่าชุดเดียวเจอกอซ่าชุดเดียวตูเจอกอซ่าชุดเดียวโคตรโคตรเจ็บผมต้องไปแล้วผมต้องไปแล้วเฮ้ยมึงขึ้นไปทำไมวะ โอ้โห ไอ้เหี้ยมึงมึงไม่น่าขึ้นน่ะ ตาย เฮ้ยโอ้โหไอ้เหี้ยกูนึกว่าอยู่หลังไอ้วอไอ้เหี้ยโอ้โหไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยโคตรตุ๋ยเลยกูนึกว่ามึงอยู่หลังไอ้วอ เหี้ยคืออีกทีมแม่งโคตรเกรียนนะครับแม่งตั้งไอ้วอหลอกให้ผมนึกว่าอยู่หลังไอ้วอแล้วมันก็ตุ๋ยอะครับไอ้เหี้ย คือมึงตุ๋ยมึงตุ๋ยได้ไงวะมึงทุเรศเกินมึงไม่น่าทำอย่างนี้อ่ะเอาจริงๆนะ คือมึงไม่ควรทำอย่างนี้อะครับ เฮ้ยเฮ้ยมันมีตัวว่ะมีตัวว่ะยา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  ยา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 ตายนะนะเพื่อนกู ไอสัตว์ดูมึงวิ่งดิ ไอ้เฮียมันไม่ตายก็แปลกแล้วมึงวิ่งอย่างเงี้ยมึงเล่นกันอย่างนี้ไม่ตายไม่ไม่ตายก็แปลกแล้ว เออ อีกตัวอยู่ไหนอีกสองตัวอยู่ไหน กูจัดเองกูจัดเองเมาส์ก็ค้างไม่รู้จะค้างห่าเลยนักหนามึงยังจะแอคอีกอย่าแอคเร็วๆอย่าทำเป็นยิงแล้วแอค ไปตรงนี้ได้ปะวะโอเคครับผมน่าจะไปได้นะ ป๊าบเขาให้โอ้โหเสร็จกูเลยเกาะสี่ เฮ้ยไอ้เฮียมึงไปเลยตรงนั้นนะ โอ้โห ดูดิ เฮ้ยเพื่อนผมแม่ง โอ้ยเพื่อนผมโง่เกิน ตาย ตาย ไอ้เหี้ยแม่งไอ้เหี้ยแม่งชุบตัวเองเลยนะ ไอ้เบิร์ดเลยกู ไอ้เหี้ยแม่งชุบตัวเองอีกอะคุณผู้ชมเมาส์กูก็ค้างค้างดีจัดอะคือค้างดีจัดนะครับไอ้เหี้ยแม่งชุบตัวเองอีกอะแม่งเกรียนไปปะวะรู้สึกว่าผมจะแบกจัดเลยอะสิบคิว ตาเมื่อกี้แม่งชุบตัวเองนะครับคือโคตรเกรียนเลยอะ เอ้ยแม่งแล้วผมไม่ได้เล่นนานด้วยแหลกจัดอะคือแหลกจัดผมก็ไม่รู้ว่ามันอัปเดตอะไรนะครับทำไมมันแหลกขนาดนี้ โอเคครับผมอือหือ เฮ้ย โอ้โหเกือบโดน ซาด มันอยู่ตรงนู้นเพื่อนมันอยู่ตรงนู้นไปเอามันไปลุมมันถ้าผมตายนี่คือจบเลยนะครับผมบอกเลยว่าทีมแม่งอ่อนด้วยอ่ะ ฮึบ ฮึบโอ้ยเฮียมีตัวตุ๋ยเยอะ สวยเพื่อน นี่เวลาตายดิ เฮ้ย โอ้โห ชุบก่อนชุบก่อนชุบก่อนเพื่อนหลบไว้เพื่อนหลบไว้ เพื่อนกูกำลังมาเพื่อนกูกำลังมา เออ ไปไหนไปไหนมันอยู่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 ไหน มันอยู่นี่ อยู่นี่อยู่ไหน มันอยู่ไหน เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยกูขอ กูขอโอ้โหไอ้เหี้ยรัดกู เฮ้ยเพื่อนเรียกรัดผมนี่สุดอ้าวละครับผมก็คนที่มันโหดที่สุดมันก็ต้องเป็นผมอยู่แล้วจะเป็นคนอื่นได้ไงฮะฮะ เฮ้ยถามจริงมันจะเป็นคนอื่นได้ไงวะคุณผู้ชมดูสิบเอ็ดคิวนี่โคตรเท่หมวกไปโคตรเฟี้ยวเอาละครับผมคำพูดคำจาอะไรที่มันกวนตีนไปก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมก็ความบันเทิงนะครับก็สำหรับชุดใหม่ก็เท่มากเลยอย่าลืมไปสุ่มนะครับออกง่ายมากนะครับประมาณ สองพัน เพชร <laughs> โอเคเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาลาไปก่อนนะครับรักทุกคนไปหาเอาหมวกนะเดี๋ยวมันจะไม่มีหมวกเท่ๆใส่เอา